ผมโบเลยอ่ะเอาผมโบเลยอ่ะ เลยอ่ะ โอ้ย
กูเห็นยังเคสสะดุ้ง
ไอ้เหี้ย
อะไรอุ้ย
มาจริง
ไม่เห็นกูไม่เห็นกู เขาบอกว่าจัสมินมันทำไมนะ มันเหมือนมันอยู่ใกล้ๆหูผมเลยว่ะทุกคน 6 p.m. เล่นเกมผี Let's go มา 6 p.m. มีคนขอมานานมากเลยนะครับว่าขอให้เล่นแบบแมป 6 p.m. ได้แล้วได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องผมแบบไม่ได้เล่นให้เลยนะทุกคนนะก็ขอโทษทีนะครับผมอันนี้ใช่ไหมเนี่ย เป็นแมปคนไทยครับอันนี้นะใช่ไหมโอ้ยเพื่อนแมป 6 p.m. เป็นแมปคนไทยปิดไฟนั่งเล่นกันปะปิดไฟปิดฮะ ปิดไฟ เพื่อนยังไงมันก็ต้องเปิดไฟว่ะผมไม่เคยเล่นเลยนะจริงๆเลยนะจากใจเลยนะเพื่อน ผีไทยเลยนะเพื่อน
สวัสดีค่ะพี่ไอ
ผีคนไทยผีเลโก้ผีคนไทยผีเลโก้ 6 p.m. โรงเรียน80 ปี part ที่ 1 ครูเขาตายมา20 ปีแล้วครับถามจริง ครูคนไหนครับ คำเตือนเกมนี้มี jump scare มีแฟลชด้วย
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
ระวังสายตาด้วยครับ
ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
มีภาคว่ะ
มีภาคด้วยนะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน
เฮ้ย
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
คุณครูคุณเป็นไรอ่ะ ตามนักเรียนให้กลับบ้าน
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
โอเค quest เราคือต้องขึ้นมาแท็บเล็ตแล้วป่ะรู้แล้ว ห้องน้ำนะครับ มีห้องเก็บของ Objective เราต้องไป ปิดเสียงวิทยุครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย โอ้ โอ้ว้าหมดว้าหมด เฮ้ยเพื่อน ผีคุณครู
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้าน คุณครู คุณครูเป็นไรเนี่ย ทำไมยังไม่กลับบ้านกันนักเรียน ผมอยากจีบสาวต่อคุณครูเอ้า
ไม่ต้องกาม
กฎการเอาตัวรอดจากครูจากผีครูสมศรี ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยนำเศษผมผสมตะปูไปเผาห้องแบบนี้คือห้องปลอดภัยเพราะว่ามียันผมเห็นยัน นี่ไง ยันแบบนี้คือปลอดภัย อะไรอ่ะเว้ย เว้ย
เฮ้ย สะดุ้งเลย อ้าว นี่ไงโดนต่อยดิ เกิดใหม่
ไงบรแม่พิมพ์ <laughs> มีอะไรไหมมีอะไรไหมเสียงอะไรวะเนี่ย นี่ไงตะปูแล้วผม เขาบอกว่าจัสมินมันทำไมนะ มันเหมือนมันอยู่ใกล้ๆหูผมเลยว่ะทุกคน โอ้ยเหี้ยตกใจอะกลัว
กูดูตามเลย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย ผีอยู่ข้างหน้าน้อง
น้องไปดิมึงท้าผีไม่ใช่มึงไปดิเออชุดพบลบไปเลยน้อง มันมีตะปูแล้วตะปูเราต้องมาเผาเว้ย อุ้ยเชี่ยผีมา เชี่ยผีมา
เพื่อนกูไม่ไปไหนแล้ว
อะไรอุ้ย
มาจริง
ไม่เห็นกูไม่เห็นกู ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่มากพี่ เนี่ยเขาบอกให้เล่นเขาบอกให้เล่น 6 PM นะพี่
มีแคสจะคิดได้ 40 บาท
พี่กำลังเล่น 6 PM อยู่เล่นปะ
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวพี่เอาดีเอาดี
มันเป็นเกมผีคนไทยนะ
ได้พี่ลองดู
อีนี้ อีนี้อีนี้
ตอนนี้คนเข้ามาในห้องพี่อยู่
โอ้โห
นี้
2 คน
ล้อชื่อแม่กูด้วยล่าสุดพวกมึงถึงขั้นนี้แล้วเหรอไอ้เหี้ยแม่งล้อแต่ชื่อแม่พวกมึงแม่ง
นี้นี้ อีนี้
เจทำชื่อแม่หลุดเหรอ
มันพิมพ์โดเนทมาดิพี่พิมพ์แบบขึ้นเสียงเลยแล้วผมก็ลืมไอ้เหี้ยถ้าต่อไปแม่งรู้กันหมดอีก
โห เรื่องนี้ต้องขยายเจ โดนขยายแน่
ไอ้ที่พิมพ์มาคนแรกอะไปออกโหนกระแสกับกูเลย ให้พี่หนุ่มตัดสินเลยไม่มีสิทธิ์มาพิมพ์อย่างนี้หรอก
วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียน
พี่ขำอะไรผมจริงจังนะเนี่ย โอ้ มา
เจกลัวผีปะ
อุ้ย
อ้าวกลัวเลยเหรอ
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยลืมแท็บเล็ตไว้บนห้อง มาว่ะมาว่ะ
หนุ่มน้ำอะหนุ่มน้ำอะ
บอกซื้อเสื้อ 1,340 ป่ะที่เจโหลดเอามันมาคุยไหมบอกว่าอยากคุยกับพี่เจอะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็ซื้อเสื้อเจแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เสื้อเลยอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นเพิ่งผลิตไอที่คนที่ได้วันนี้ผลิตตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วพี่ก่อนสงกรานต์อ่ะ
ของเจนี่ใช่ตัวที่ <coughs> 299ใช่ไหมใช่ตัวนั้นไหม
วิใครมองหน้าวะ
โอ้โห พูดไปเรื่อยอะพี่
อ๋อผิดตัวนั้นเสื้อของอีกช่อง
รั่วเลยเดี๋ยวคือเราต้องหาแท็บเล็ตใช่ไหมเนี่ยหรืออะไร
เรา
ใช่มันขึ้นไปชั้นสามปะ
ต้องไปหาเราต้องขึ้นไปชั้น3 เจ
เอาเฮ้ย อย่าให้ผมยืน
เจก็คนนะแชทเห็นเคยหลุดพวกมึงก็ล้อจังจะกลับมาดีแล้วพวกมึงพูด
พี่เจกดเลข หนึ่งถือเทียนได้นะ
เอ้ยคนนี้พูดมีเหตุผลอะไรนะอะไรนะ
กดเลขหนึ่งอ่ะ ถือเทียนได้
อ่า กูไม่เดินนำกูไม่เดินท้ายสุดด้วย
โหนกระแสก็มา แต่เจน่ารักจริงครับเจมณฑล
ตรงกลางตรงกลางผีมองหน้านะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงหัวเราะใครวะพรุ่งนี้ยินว่าแชทหลอนนะวะ
อ๋อโทษทีครับไอ้ข้างๆผมมันกำลังนั่งขำอยู่ครับ
ขำซะดังเลย
เจ๊ผีเกมนี้ดุนะ
สตรีมเลยน้องเชื่อพี่มันกดดันเองโดนล้อเหมือนมาลีแน่ถือว่าพี่ขอ
บางคนแม่งก็บอกว่าผมแบบว่า
นี่
ทำให้หายเครียดเงี้ย
แท็บเล็ตเจ๊แท็บเล็ต
ผมก็ต้องมาไล่อ่ะ ไหนไหนให้ผมหยิบเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ต้องปิดวิทยุ
เฮ้ยบทสวดมาจากไหน อ้าวแล้วกูวาร์ป โอ้โห
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
โหเฮียไม่หักคอโชว์
ผีไส้เดือนผีไส้เดือน
เสือสมิง
อุ้ยเฮียเสียงอย่างดัง
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
แล้วอย่างแหลก
ถ้าเราเจอห้องไหนอะมียันสีแดงอะแปลว่าห้องนั้นปลอดภัย อย่าห้องน้ำนี่ไม่ปลอดภัยโอเคครับทุกคน
เสือสมิง
ที่เราต้องตามหาตอนนี้คือเราจะต้องตามหาตะปูแล้วก็เส้นผมมันจะอยู่ด้วยกัน
เสือสมิงขำกันใหญ่ที่
มีเสือสมิงด้วยเหรอ
ใช่พี่เมื่อกี้ไงมันก้มลงมาไงเสือสมิงเลยพี่ไม่เคยดูใน TikTok หรอเป็นงี้เลยที่เสือสมิงปลอมตัวเป็นผู้หญิงวิ่งมา
เจ๊ว่าไงพี่ว่างั้นเว้ย
<laughs> นอกจากจะไม่ตบมุกอะไรยังปล่อยโอ้โห เอาผมโบเลยอ่ะเอาผมโบเลยอ่ะ
เจ๊ผี เจ๊ผี
เลยอ่ะเฮ้ยเฮีย
เจ๊ผี
โอ้ย
กูเห็นยังเคสะดุ้ง
ไอ้เหี้ย
อย่าขำมี่มึงอย่าขำเขาได้ยิน
แม่งเอ้ยพี่ อ้าวแล้วกูตายเหรอหรืออะไรโอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ยคอมกูยิ่งแหลกๆอยู่มันโผล่มาเป็นเฟรมไอ้เหี้ยไม่แล้วผมเกิดใหม่ยังไงในจอมืดเลยเนี่ย
จริงเหรอจอมืดเลยเหรอ
เนี่ยผมตายแล้วผมก็เกิดมาอยู่หน้าพี่เจเนี่ย มันไม่เกิดให้หรอ
ยังไม่เกิดเลยค้างเลยเนี่ยเฮ้ยทุกคนเป็นไรอะจอดำเนี้ย
เนี่ยผมไม่เห็นพี่เดินอยู่นะ
เออทำไมเจไม่เกิดอ่ะค้างเลย
แม่ง คอมกูก็กากไอ้
นี่ไงเจยืนอยู่หน้าห้องเรียน
สงสาร FC ว่ะต้องมาดูคอมกากไอ้
พี่องสารคอมเจอยู่ตอนนี้
แม่งจะระเบิดแล้วนะพี่ต้อง เอาไว้อัดเพลงอีกเนี่ย
ต้องเอาเครื่องนี้ไปอัดเพลงเลยเหรอ
ใช่พี่ผมอัดเพลงเครื่องนี้แหละ
โคตรเฟี้ยว
นี่แหละเรียวไงงั้นก็ต้องเปลี่ยนแล้วคอมอะ
<laughs> ปล่อยให้ไลฟ์นี้เป็นตำนาน <laughs> ขำเฉยเลียวจัดเป็นไงล่ะพวกมึงเลียวพอปะเขาแท็ก I have CPU กันเต็มเลยวะ
พี่อยากลอง test ว่ะเจคอมเล่นเกมพี่ไหวปะ map พี่เลยอะ
ลองดูพี่เข้าไปดิ
ใช่ FC พี่ใช้เครื่องคิดเลขเล่นอะแต่ว่าเขาเล่นได้เพราะฉะนั้นเจอย่าให้เสีย
ถ้าไม่ได้นี่คือความผมเก่าเครื่องคิดเลข
<coughs> พี่ไม่ได้พูดนะ ยังเจเข้า map WKC OUTFIT DESIGN เจ้ว คอมไหวนะเจ
ไปพี่ไป
สวย
หรือเปล่า
คอมค้าง
นี่ไงเจเข้ามาเดินได้แปลว่าเฟี้ยวแล้ว
เธอบอกเธอชอบสัญญางเจพ่นควัน
เย้
ฮะ เฮ้ยพวกมึงได้ยินกันไหมเมื่อกี้
มันด่าแม่พี่เหรอ
เออ
เจ map นี้มันคือ map แบบเอาไว้แต่งตัวนะข้างล่างมันจะแบบมีรูปเสื้อให้กดอย่างเงี้ยเราแต่งตัวแรปเปอร์ในนี้ได้
เราเล่นอะไรอ่ะเล่นยังไงอ่ะทีเนี้ยแต่งตัวเฉยอ่ะ
ใช่มาใช้ตังโชว์เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เราแต่งตัวยังไงก็คือเป็นชุดเราไปเซิร์ฟอื่นได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเฟี้ยวดิ
ใช่อันนี้ map พี่เอง
เฮ้ยแม่งเปิดเพลงโฟแบงวิ่งตามกูอยู่เนี่ย
พี่กดตรงรูปไม้มันปิดไมค์ได้พี่
เฮ้ยมึงหยุดวิ่งตามดิ
พี่กดตรงรูปไมค์มันปิดไมค์ได้พี่
เย็บตูดหน่อยครับ
เออเข้ามาดูหน่อยดิ เข้ามาดูหน่อยดิ
ให้พี่เดชไปดูดิ
แป๊บ
ปิดแล้วแม่งจะรั่วเลยโอ้เจอพวกอย่างงี้
ไหนพี่
วิญญาณร้ายจัด
งั้นพี่ไปหาอะไรกินแล้วนะเจ
โอเคครับอาจารย์
คุยกันครับ
ครับผม
love ๆนะครับ
เร็วๆครับพี่วินไปฝากไปกด sub ช่องพี่วินด้วยนะไปดูพี่วินเล่นเกมกันด้วยของจริง
โอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวมาเล่นกันอีกนะครับ อะไรนะต่อไปนะ FiveM ใช่ไหม
ใช่พี่ FiveM พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ถ้าเซตคอมอะไรทันเรียบร้อยก็จัดอะพี่
โอเคแต่ว่า GTA มันก็ต้องโหลดพักหนึ่งเหมือนกันนะเน็ตเป็นไงบ้าง วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่วันนี้ติดตามรับชมกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ